สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Aksorn Onlearn กับคุณครูโอ๊ตในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .5 นะครับ นักเรียนเตรียมหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของระดับชั้นป .5 ของอักษรมาหรือยังครับ ถ้ายังนักเรียนต้องเตรียมหนังสือขึ้นมานะครับ หรือจะใช้เป็นอีบุ๊กก็ได้ วันนี้คุณครูโอ๊ตจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องการเขียนแผนภาพความคิดกันนะครับ แต่จะเป็นรูปแบบไหนนั้นเรามาดูกันเลยครับ จำพี่เสื้อส้มได้ไหมนะ พี่คนนี้เนี่ยเขามีฝาแฝดนะครับ ในคาบที่1เนี่ยเราเจอพี่กุนเชียง คาบที่2เนี่ยเราเจอพี่เกรียงไกรใช่ไหมครับ แล้วคาบนี้เนี่ยเรามาเจอกับพี่ไพศาลนั่นเอง เดี๋ยวครูจะเขียนชื่อพี่ไพศาลไว้ให้นะครับ ฝาแฝดทั้ง3คนเนี่ยเขาจะมาย้ำนักเรียนอีกครั้งหนึ่งเรื่องการเขียนแผนภาพความคิดนะครับ นักเรียนท่องได้ไหมเอ่ย ถ้าท่องได้แล้วนักเรียนท่องได้เลยนะครับ หรือจะรอท่องพร้อมครูก็ได้ แผนภาพคือแผนผังเป็นจุดตั้งทางดวงจิต รู้ถูกและรู้ผิด สร้างแนวคิด จินตนาการ เก่งมากนะครับที่ให้ความร่วมมือ ต่อไปเราไปเข้าสู่เนื้อหาของเรากันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เราจะเรียนแผนภาพอะไร ก่อนที่จะเข้าสู่แผนภาพความคิดที่เราจะเรียนในวันนี้ เรามาทบทวนกันดีกว่านะครับว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนอะไรกันไป ครั้งที่แล้วเราเรียนแผนภาพความคิดแบบรวบยอด แผนภาพความคิดแบบรวบยอดเนี่ยเหมาะกับงานเขียนแนวสารคดีหรือข้อเท็จจริงต่างๆ แบ่งได้เป็น3ประเภทจำได้ไหมเอ่ย ประเภทที่1คือการจัดความคิดเป็นหมวดหมู่ 2. การจัดความคิดแบบตารางเปรียบเทียบ และ 3. การจัดความคิดแบบวงกลม เราเรียนแบบไหนไปแล้วนักเรียน 1 2 หรือ 3 ถูกต้อง คาบที่แล้วเราเรียนแบบการจัดความคิดเป็นหมวดหมู่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาขึ้นหัวข้อที่2กันเลยครับ คือการจัดความคิดแบบตารางเปรียบเทียบ เราไปดูกันเลยครับว่า แผนภาพความคิดแบบรวบยอดการจัดความคิดแบบตารางเปรียบเทียบนั้นมีวิธีการเขียนอย่างไร อย่างแรกเรามาดูกันก่อนเลยครับการจัดความคิดแบบตารางเปรียบเทียบเป็นการนำเสนอข้อมูล ตั้งแต่2ชุดขึ้นไป ให้อยู่ในรูปแบบของอะไรครับตารางนั่นเอง ซึ่งการเขียนแผนภาพความคิดแบบตารางเปรียบเทียบเนี่ยส่งผลดีอย่างไร 1. คือช่วยให้ดูและอ่านข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้ว นักเรียนยังมองเห็นความแตกต่างของข้อมูลแต่ละชุดได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ลำดับต่อไป คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยลองดูตัวอย่าง ตารางเปรียบเทียบการทำงานของคนและคอมพิวเตอร์ครับ การทำงานของคนและคอมพิวเตอร์นักเรียนทราบดีว่าแตกต่างกัน นักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่ามีข้อแตกต่างอะไรบ้าง ใช้วิธีนี้เลยครับการเขียนแผนภาพความคิด แบบตารางเปรียบเทียบเพื่อให้เกิดข้อเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากขึ้นเราเนี่ยจะเห็นข้อมูลทั้งสองฝั่งเนี่ยได้อย่างชัดเจนและเห็นข้อแตกต่างได้อย่างชัดเจนมากขึ้นครับ เรามาดูที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ คือ การรับข้อมูล แต่ก่อนที่จะไปดูที่หัวข้อเนี่ย เรามาดูกันก่อนว่ารูปแบบตารางเนี่ย มีสีที่แตกต่างกัน นักเรียนทราบไหมครับว่าทำไมต้องใช้สีที่แตกต่างกัน ในคาบที่ 1 เราเคยพูดไปแล้วว่าการเขียนแผนภาพความคิดมักจะมีการใช้สีเพื่อช่วยในการช่วยจำใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันครับตารางเปรียบเทียบเมื่อเราใช้สีที่แตกต่างกันเราก็จะช่วยในการจำข้อมูลเนี่ยได้สะดวกและ ดียิ่งขึ้นครับ คอลัมน์ทางซ้ายเป็นสีฟ้า หัวข้อคืออะไรลูก สิ่งที่เหมือนกัน คอลัมน์ทางขวาเป็นสีส้ม คือสิ่งที่ต่างกัน เมื่อเราใช้สีที่แตกต่างเราก็จะสามารถอ่านข้อมูลได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ เรามาดูที่หัวข้อแรกกันเลยครับการรับข้อมูล การรับข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่เหมือนกันมนุษย์ก็มีการรับข้อมูล คอมพิวเตอร์ก็มีการรับข้อมูล แล้วทำไมทั้งสองเนี่ยจึงแตกต่างกันเราไปดูที่คอลัมน์ทางขวาสีส้มกันเลยครับ จากรูปภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นนักเรียนเนี่ยกำลังทำการบ้านมีคุณแม่มีคุณพ่อมาช่วยใช่ไหมครับ แต่ด้านขวา เป็นรูปพี่คอมพิวเตอร์กำลังส่งยิ้มให้กับเรา เรามาดูกันดีกว่าครับว่าการรับข้อมูลของมนุษย์และคอมพิวเตอร์เนี่ยแตกต่างกันอย่างไร การรับข้อมูลของมนุษย์เราจะใช้อะไรลูก เราจะใช้อวัยวะนั่นเอง อวัยวะในการรับข้อมูลของเรามีด้วยกัน หลายชนิด เช่น ตา ใช้รับอะไรลูก รับภาพ หู ใช้ในการรับเสียง จมูกใช้ในการรับอะไรลูกจมูก ใช้ในการรับกลิ่น ผิวหนังล่ะ ผิวหนังใช้ในการสัมผัสนั่นเอง และสุดท้ายคือลิ้น ลิ้นเราใช้ในการรับ รสชาตินั่นเองนะครับ ซึ่งแตกต่างจากคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับคอมพิวเตอร์ไม่มีหูไม่มีตาไม่มีผิวหนัง และไม่มีลิ้นแล้วคอมพิวเตอร์ใช้อะไรครับ ใช้อุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ที่ประกอบกับคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างลูก เมาส์ถูกต้อง แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดถูกต้องมีอะไรอีกครับเครื่องสแกน และสุดท้ายคือไมโครโฟน นี่คือความแตกต่างของการรับข้อมูลระหว่างคนและคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับเราไปดูในหัวข้อที่ 2 กันเลยครับ หัวข้อที่ 2 ว่าด้วยเรื่องของการประมวลผลข้อมูล เช่นเดียวกันครับ มนุษย์และคอมพิวเตอร์มีการประมวลผลข้อมูล เหมือนกัน แต่เราใช้ อุปกรณ์หรืออวัยวะในการประมวลผลแตกต่างกัน มนุษย์เราประมวลผล ผ่านอะไรลูก เวลาเราจะต้องคิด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 เราใช้อะไรในการคิดลูก สมองถูกต้องนะครับ สมอง เป็นการประมวลผลข้อมูลของมนุษย์นั่นเอง แตกต่างจากคอมพิวเตอร์ครับ คอมพิวเตอร์ไม่มีสมองแบบเราแต่คอมพิวเตอร์มีคำว่าสมองกล สมองกลแตกต่างจากสมองของมนุษย์นะครับ สมองกลของคอมพิวเตอร์ก็คือ CPU นั่นเองเพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์จึงใช้การประมวลผลผ่าน CPU แตกต่างจากมนุษย์ใช่ไหมครับ เราไปดูในหัวข้อสุดท้ายกันเลยครับ การแสดงผลข้อมูล ทั้งมนุษย์และคอมพิวเตอร์เมื่อเราประมวลผลข้อมูลแล้วเราก็ต้องแสดงผลข้อมูลออกมา มนุษย์แสดงผลข้อมูลผ่านอะไรลูก ใครตอบได้บ้าง อวัยวะถูกต้องนะครับ อวัยวะในการแสดงผลของมนุษย์ได้แก่อะไรบ้าง ดวงตา ปาก มือ แล้วก็ร่างกายนั่นเอง ต่างจากคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เนี่ยแสดงผลข้อมูลผ่านอุปกรณ์ต่างๆ เช่น จอภาพก็ขึ้นภาพให้เราได้เห็น ลำโพง นักเรียนได้ยินเสียงคุณครูผ่านลำโพงใช่ไหมครับ และสุดท้ายคือเครื่องพิมพ์ เวลานักเรียนต้องการจะพิมพ์งาน หรือพิมพ์เอกสารประกอบการเรียนการสอน นักเรียนก็ต้องใช้เครื่องพิมพ์ในการแสดงข้อมูลใช่ไหมครับ เราไปดูที่มนุษย์อีกครั้งหนึ่ง นักเรียนหลายคนอาจจะสงสัยว่าการแสดงผลข้อมูลผ่านอวัยวะต่างๆของมนุษย์ เราแสดงผลยังไง นักเรียนเห็นไหมครับ เวลาครูพูดตกใจ ตาของครูเป็นยังไงลูก โตขึ้น ครูกำลังแสดงผลผ่านดวงตา หรือแววตานั่นเอง เช่นอาการอย่างนี้ ครูกำลังอะไรลูก ตกใจถูกไหมครับ เราสามารถรับรู้ความหมายผ่านอวัยวะของมนุษย์ได้ หรือจะเป็นปาก อย่างครูเนี่ยสามารถแสดงน้ำเสียงที่แตกต่างกันได้ยกตัวอย่างเช่น ครูพูดว่านักเรียนอย่างนี้แปลว่าคุณครูมีอารมณ์เป็นยังไงลูก อารมณ์โกรธ แต่ถ้าบอกว่านักเรียนเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีหรือไม่ น้ำเสียงของครูเป็นยังไงลูก เบาลง อ่อนโยนลง แสดงความหมายที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ ใช่ครับ นี่แหละคือการแสดงข้อมูลของมนุษย์ผ่านอวัยวะต่างๆ หรือแม้กระทั่งแต่มือของเรา สัญลักษณ์อย่างนี้ เราเจอเพื่อนเราไม่พูด เราไม่ใช้ปากในการแสดงผล แต่เราใช้มือ คือการอะไรลูก เรียกนั่นเอง หรือแม้กระทั่งการใช้นิ้วในการชี้เพื่อบอกทาง สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าอวัจนภาษา คือการสื่อความผ่านสิ่งต่างๆ ที่ไม่ใช่ถ้อยคำ นักเรียนพอเข้าใจใช่ไหมครับ ว่าการแสดงผลข้อมูลของมนุษย์เนี่ยคืออะไร ลำดับต่อไป เราไปดูกันที่แบบฝึกหัดกันดีกว่า แบบฝึกหัดในเรื่องนี้เนี่ยคุณครูเนี่ยจะมีด้วยกัน 1 ข้อเท่านั้น ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันตอบ แต่อย่างแรกเนี่ยเรามาอ่านกันดีกว่าว่าคำถามถามอะไร และต้องการคำตอบอย่างไรนั่นเอง เรามาดูโจทย์พร้อมกันเลยครับ โจทย์ถามว่า ข้อมูลในข้อใดควรใช้แผนภาพความคิดรวบยอด แบบตารางเปรียบเทียบ นักเรียนเห็นตัวเลือกใช่ไหมครับ กอไก่ สิงโตเจ้าปัญหา ขอไข่ประเภทของสัตว์ คุณช้อยนี้ไหมเอ่ย ตัวเลือกนี้เราได้เรียนผ่านมาแล้ว คือเรื่องประเภทของสัตว์ นักเรียนยังจำได้ไหมนะว่าคือการจัดความคิดแบบใด และคอควาย สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา สุดท้าย ตัวเลือกงองู การคมนาคมในอดีตและปัจจุบัน นักเรียนทราบไหมครับว่า ข้อมูลในข้อใดควรใช้แผนภาพความคิดรวบยอดแบบตารางเปรียบเทียบ ให้เวลา 5 วินาที ติ๊กตอก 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 นักเรียนเลือกตัวเลือกไหนดีครับ ระหว่างกอไก่ สิงโตเจ้าปัญญา ขอไข่ ประเภทสัตว์ คอควาย สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา และงองู การคมนาคมในอดีตและปัจจุบัน นักเรียนที่ยังไม่ทราบคำตอบ ครูมีคำใบ้ให้นะครับ นักเรียนลองสังเกตคำว่า ตารางเปรียบเทียบครับ การเปรียบเทียบต้องมีของมากกว่า 1 สิ่งถูกไหมครับ ในตัวเลือกทั้ง 4 มีอยู่ 1 ตัวเลือกครับ ที่มีข้อมูลมากกว่า 1 ชุด นักเรียนจะเลือกอะไรดีครับ เก่งมากครับสำหรับนักเรียนที่ตอบตัวเลือกที่ 4 นั่นเอง หรืององู ก็คือการคมนาคมในอดีตและปัจจุบัน เหมาะแก่การใช้ตารางเปรียบเทียบอย่างไรนะครับ เราเนี่ยสามารถเห็นความแตกต่างของข้อมูลทั้ง2ชุดได้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นชุดที่ 1 การคมนาคมในอดีต และข้อมูลชุดที่ 2 คือการคมนาคมในปัจจุบัน เราสามารถนำข้อมูลนี้มาแจกแจงเป็นแผนภาพ แบบตารางเปรียบเทียบ ให้เห็นข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วตัวเลือกที่เหลือทั้ง 3 ควรจะใช้แผนภาพความคิดแบบไหนนะกอไก่สิงโตเจ้าปัญญา สิงโตเจ้าปัญญาน่าจะเป็นชื่อของอะไรลูก เป็นชื่อของนิทาน นิทานจัดว่าเป็นงานเขียนประเภทใดลูก สารคดีไหม น่าจะไม่ใช่ นิทานน่าจะจัดอยู่ในงานเขียนประเภท บันเทิงคดี เราเคยเรียนบันเทิงคดีไปหรือยังครับ ยังไม่เคยเรียนในแผนภาพความคิด เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 น่าจะยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องใช่ไหมครับ ข้อที่ 2 ประเภทของสัตว์ เราเรียนไปแล้วในคาบที่ 2 นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ก็คือการใช้แผนภาพความคิดแบบไหนลูก แบบเป็นหมวดหมู่นั่นเอง ว่ามีสัตว์น้ำสัตว์บก สัตว์ปีก และสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เราทำตารางไปแล้วใช่ไหมครับ นักเรียนสามารถย้อนไปดูได้ในคาบที่แล้วของครูนะครับ และตัวเลือกที่ 3 คือคอควาย สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา เราจะใช้แผนภาพความคิดแบบไหนดีครับ ถูกต้องก็คือแผนภาพความคิดแบบจัดกลุ่ม เป็นแผนภาพความคิดที่เราเรียนในคาบที่ 1 นะครับ เป็นแผนภาพความคิดที่เราเรียนในคาบที่ 1 เลย เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูตัวอย่างการเขียนได้สำหรับวันนี้คุณครูโอ๊ตอยากจะฝากให้นักเรียนทุกคนไปทบทวนเนื้อหาเรื่องการเขียนแผนภาพความคิดจากหนังสือของอักษรเพื่อความแม่นยำและความชำนาญของนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูโอ๊ตขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education